ฮัลโหล ฮัลโหล โยเย่สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit Byของขวัญช่องที่จะเมาท์เรื่องของงานถักงานฝีมือ คลิปนี้นะคะก็จะชวนสาวๆออฟฟิศหลายๆคนนะคะ ที่นั่งทำงานกับโต๊ะทำงานแล้ว รู้สึก เบื่อ อยากเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ก็จะชวนมา ตกแต่ง นะคะ โต๊ะทำงานของเรานะคะ ด้วยกระถางน้องบองหรือกระถางกระบองเพชรด้วยกันชวบนะคะ ตกแต่งเป็นลายแบบนี้นะคะ หรือ ถ้าใครจะไม่แต่งเป็นกระถางกระบองเพชร จะทำเป็นที่หุ้มแก้ว แก้วเยติหรืออะไรต่างๆ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ลายนี้กันได้เลยจ้า สนใจแล้วใช่ไหมคะ สนใจแล้วเราก็ไปลงมือถักกันเลย แต่ก่อนจะไปใครที่เข้ามาแล้ว ยังไม่ได้กด Subscribe ไลค์แชร์ก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกับเปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ติดตามกันทุกคลิปวิดีโอ เราจะได้ เมาท์มอยกันได้ รู้เรื่องพร้อมแล้ว ไป ไปถักกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือถักนะคะ ที่หุ้มกระถางเราก็ต้องมาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อน ที่เห็นนะตรงนี้ก็คือไหมพรมนะคะ ก็ขนาดสามพลายนะคะเออจะเป็นเศษเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เข็มทองค่ะ เข็มสีทองนะคะ งวดนี้ขอใช้เป็นเบอร์ สามทับศูนย์นะจ๊ะอ่ะต่อมาก็จะเป็นกระถางที่เราจะถักหุ้มเขานั่นเอง
ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาขึ้นโซ่เขากันก่อนนะจ๊ะ ก็ดึงไหมให้ตึงนะคะ แล้วก็ เกี่ยวปุ๊บ เกี่ยวบิดห่วง แล้วก็ ลูดผ่าน ดึงเข้าหาตัวเล็กน้อย เพราะว่าอันนี้คือจุดเริ่มต้น เราจะยังไม่นับโซ่นะคะ เราจะมานับโซ่ในหลักนี้เองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ เอาสักหกก็ได้ แล้วก็ถอดออกเพื่ออะไรคะ เพราะว่าเราจะคล้องห่วงเป็นวงกลมนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนช่วงที่เราถักเนี่ย มันอาจจะมีอาการเบี้ยวได้อะไรได้นะคะ เราก็ใช้วิธีการกลับมาที่ห่วงที่หนึ่งนะคะ แล้วเมื่อกี้หกแล้วนะคะ แล้วก็นับต่อกันเลยจากเจ็ด เวลาเกี่ยวก็เกี่ยวให้เต็มเส้นด้วยนะคะ เพราะว่าไหมตัวนี้นะคะ เขาจะแตกง่ายนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของไหม sample ทั่วๆไป แต่ถ้าใครอยากจะถักจริงๆ จะใช้เป็นเอ่อเอ็นนิ่มก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นไหม cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ เขาก็จะ เหนียวมีความมันเงาวาวอะไรต่างๆนะ โอเค อย่าลืมนะคะ ถักไปนับไปด้วยให้ได้ทั้งหมด หกสิบ โซ่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า แล้วก็ หกสิบ จากนั้นแล้วนะคะ ก็ลูดผ่านหลักที่หนึ่งแบบนี้ โอเค นะคะ แล้วก็พับปลายไหมของเรา แล้วก็กลับมาจิ้มในหลักที่หนึ่ง ปึ๊บ เกี่ยวออกมาจ้า หงายเข็ม ลูดผ่าน อ่ะ ดูอีกทีนะคะ จิ้มลงที่กลางสันเปียแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวขึ้น แบบนี้ แล้วก็ลูดผ่าน อึ๊บ เราก็จะได้ตัว X สวยๆนะคะ แถวแรกเราอาจจะยังมองไม่ชัดเจนเนาะ แต่พอถักสูงขึ้นไปแล้วเนี่ยลายตัว X เขาก็จะขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจน โอเค ถักทุกหลักหลักละหนึ่งตัว X นะคะ หรือหนึ่งคอทอนั่นเองค่ะ
ขึ้น ลายกัน โอเค เราก็ถักหลักแรกนะคะ ด้วยการถักตัว X หรือคอทอนั่นเอง เกี่ยวขึ้นมาเราก็ลึกไป นะคะ ต่อมาเราก็ถักตัว T นะคะ หรือการถักพอครึ่งคอหลักที่หนึ่งแถวที่สองจิ้มลงในแถวที่สองจ้า เกี่ยวขึ้นมา ปื๊ด ให้อยู่พอดีพอดีกัน จากนั้นเราก็พันไหมใหม่รูดผ่านเอาให้หมดเลยนะจ๊ะ ต่อมาหลักที่สามนะคะ เราก็หนึ่ง สองแล้วก็ลงมาในแถวที่สามเราจะถักคอทอหรือตัว F นั่นเองนะคะ ก็ ให้เขาพอดีกับช่วงแถวนะคะ แล้วก็ปลดสองห่วงหน้าครั้งที่หนึ่ง สองห่วงหน้าครั้งที่สอง โอเค เราก็ทำแบบนี้ไปจนรอบเลยจ้า
โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับที่หุ้มกระถางต้นไม้เล็กๆนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่อยากจะเลี้ยงต้นไม้นะคะไว้ในออฟฟิศก็แต่งกระถางต้นไม้กันได้ หรือใครอยากจะปรับประยุกต์นะคะ ให้เป็นที่ห่อแก้วที่หุ้มแก้วก็แล้วแต่เลยจ้าคลิปนี้ก็เป็นไกด์ไอเดียให้กับหลายๆคนที่อยากจะลองทำกันดูนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องไปกันก่อน ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงนั้นอย่าลืมกด subscribe like share เป็นกำลังใจให้กับช่องก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม บ๊าย